พาสุเจ้าขี่จักรยาน <laughs> ถ่ายวิดีโอ เอามันปานนี้ละ บ้านเอาเจาะแอแจะบ้านมุ่งยา แต่ราคาแพงอันนั้นกัน อีกหลังนึง ขี่จักรยานมือเดียว มองซ้ายก็มองขวา เฮ้ย วาสนาพอสำนี นี่แหละประเทศเขาว่าอยู่แบบพอเพียง ถึงเวลาเขาก็ไปทำงาน วันหยุดเขาขี่จักรยานเล่น โอ้ยฮอดทางแยกแล้ว รถส้นข่อยปิดก่อน ปิดก่อน